แน็กมึงเลือดมึงลดเร็วมากมึงรู้ตัวไหม
สามหนึ่งอะพี่หมัดสามคนผมมีคนเดียวอะ
นี่กูดู ดูหลอดเลือดอยู่นะ ไม่ได้อยู่นะพี่ก๊อฟไม่ได้อยู่ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ กำลังกลับไปที่เดิมแล้วนะพี่
กับบวกเหรอ
เออมันมันอยู่ข้างหน้านี่เอง
รอแป๊บดิ รอพี่
Watch for the new kill leader.
คิวลีดเดอร์ล้ม
มันจะตายแล้วอุ้ยไม่มีที่เล่น
ก็ยังก็ยังยังไม่จ่านะ ถอยแบบ
ก่อแตก
พี่ดึงพี่ดึงป๋องพี่ดึงป๋อง
ตาย
อ้าวอ้าว อะไรวะน่ะ
ผมเป็นใครพี่ผมเป็นใคร
พี่ฟุกฟุกไอ้เหี้ยเฮ้ยเกินเมื่อกี้มันฟุก เหี้ยระเบิดอย่างนั้นไม่มีทาง
ผมเป็นใครโอ้ดูถูกผมเกิน
<chuckles> การโยนระเบิดแบบนี้นั่นเหรอ สามนะ ไหน ตามไม่ทัน
ล้มหนึ่งคน คอแตก
แม่นเกินแม่นเกิน
ชุบมันชุบ
โอ้
วะ
จะตายสวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งสู้ก่อนสู้ก่อน
ยิงในหมอกได้ด้วย
หรือจะชุบเลยก็ได้นะ อ๋อสู้เลยสู้เลย มันเห็นมันเห็นพี่ไม่เป็นไร สู้ก่อนสู้ก่อน เออ
ตรงนี้มีอีกเปล่าวะ
เคลเลเดอร์
สไลด์ เก็บชิลแบต แบบเท่ๆ
กำลังจะกำลังตับของ คนเหรอ
มีคนครับมีคนครับมีคนครับ
เฮ้ยนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วหนึ่งคนหนึ่งคนตรงนี้ โยนอันติหน่อยดิอันติอันติ เฮ้ยเฮียกระตุก เออโทษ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 โอ้ยเหี้ยมันมันกลางอันติเลยเหรอขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
Them drag me this way. Thermite grenade out. Throwing thermite.
จับตาย
สวย
แตกไปคนหนึ่ง
Enemy down.
เติมแป๊บ
I'm recharging my shields.
เติมเติมแป๊บ
ล้ม
I downed another foe.
โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บเอ็นกระโดดหนีไปแล้ว
เพื่อนมึงตาย
ตามเพื่อนมันดิ
Enemy eliminated. Evo shield here. Left syringe here. Shields are recharging.
พี่เห็น
Your veil will fall.
แบต พี่มีคิวแบตอะพี่คิวแบตอะพวก
อ่ามีมีมีผมมีอันหนึ่ง
Enemy in view.
อะไรเฮ้ยมีโดนใครมาเนี่ยถอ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 ยไม่เล่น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 โดนโดนโดน
ถอยนะ
อืม
Unveil.
รู้สึกเหมือนมันทะลุกำแพงไหมเนี่ยทะลุใช่ไหม
ทะลุทะลุก็โดนอะ
เอ๊ะ
เอ้าเอ้าอะไรอะอะไรอะทำไมอะ
มันออกจากเกมมั้งมันมันน่าจะออกจากเกมเลยสักอย่างเพราะมันคือว่า
คืออะไรวะ
bleed out
เอ้า
เหี้ยอะไรวะกูงงเลยสัตว์
เหมือนแบบ เหมือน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 มันแห้งตายอะ
เออ
เออเองก็เช็คได้นะไกลกว่าพี่อีกกดสโคปแล้วก็ดูหัวใจอะ
เมื่อกี้เช็คแล้วรอบตัวเราไม่มี
เอ
จะตายโดนไปเยอะอยู่
Ah, look, surprising about my friend.
กูทำไมกูยิงไม่โดนเนี่ย
ค่อยๆเล่นหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อ
Look beyond the veil.
วู้จะตาย
ทำไมกูยิงไม่โดนเกาะแดงหลังหิน
I'm recharging my shields.
ค่อยๆเล่นพี่ไม่ต้องรีบละเฮ้ย Kraber please เฮ้ยจะตายเอานะจะตายเอานะเฮ้ย
มันก็จะตายเหมือนกัน มันก็จะตายเหมือนกัน เข้าเนื้ออะ
มัน
ยี่สิบแปด อะ
Kraber please
ดีกว่าวะ
มึงมานี่ <laughs> มึงพวกมึงมานี่ไอ้เหี้ย หืมหืมหืมโอ้ หัวควายจัด
ไปเถอะ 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 ตี้เดี๋ยวโดนเข้าหลัง ไปดีกว่า ดีกว่า
เคลเบอร์ก็มาว่ะ
ไปเล่นตรงนี้ดีกว่า นี่ ๆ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  นี่ ๆ อีก นี่อีกตี้หนึ่ง นี่อีกตี้หนึ่ง
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย เก้าสิบเก้าเฮ้ย Kraber damage ลดลงวะเนี่ย
เฮ้ย มันต้อง ร้อยหนึ่ง เปล่าวะ
ร้อยสี่สิบห้า
We need to move. The ring is upon us.
ร้อยสี่สิบห้า
คุณชาร์จบอกนี้
ไปแล้วไปแล้วเลทไปแล้ว
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
หลังข้างหลัง
Reloading. I'm taking fire.
อันแน่
Shields are recharging.
อย่าไปข้างหน้าหน่อย หวยเอ้ย หวยเอ้ย
สี่ตี้ครบ เออ นี่ ๆ
แตก
กูยิง กูยิงตั้งนาน
Has embraced the flame.
เหลืออีกสองนัด
สองวันกับอีกสองตีพี่
ไป เอาตัวขวาก่อนดีกว่ามั้ง ขวามันดูช่ำ ๆ ว่ะ โอ้ แต่ตรงนั้นมี Lifeline เลยเหรอ โอ้ อยู่นู่นเลย
ไม่เป็นไร
นู่นเลย ขอบเลย
ค่อยๆเล่นนี่นี่เจอ
Agreed.
เนี่ย อยู่นี่ ๆ Lifeline กับ
ร้อยสี่สิบห้า นัดสุดท้ายวันบูเลตเก็บไว้ก่อน
บอก โอ๊ยสาม
กู
นัด สาม นัด
อ่าเหลือตี้นี้กับตี้ตรงนู้นโอเคไม่เป็นไร อะไรยังไง
พอแล้ว ๆ
เราเรา
เอา เอา เอาแค่หนุกหนานพอ
เราต้องมารอเซตแถวนี้
ใช่ ๆ
เฮ้ยมันใส่กันแล้ว เข้าเข้าหน่อยเข้าหน่อยใกล้กว่านี้ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ตายแล้วมีคนตาย
Throwing grenade. A great unveiling.
ติด
ไลฟ์ไฟจะตาย
ล้ม
The art sees with the eye cannot. Shields are recharging.
จะตายแล้วมันจะตายแล้ว
แย่แล้ว มี ๆ ๆ ๆ
อ่าไอไอตัวหลังนั้นจะตายเอาเอาเก็บมันรีบเก็บมันพี่ มันจะตาย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ล้ม ไลฟ์ไลน์ก่อแตก ไลฟ์ไลน์จะตาย เลทจะตาย เหลือตัวสุดท้าย
ไหลๆล้ม เฮ้ยเวทไปแล้วเวทไปแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปไหนอะ
ตัวเดียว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  นี่ข้างหน้านี้
Easy
สวย
จี จี
easy ว่ะ
Easy อ่ะ แนทมึงดูไว้ดูไว้มึงดูไว้
เอ้ย
เอ้ ย เป็นไง
ย่อยครับ
เป็นไงครับ จี จี สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ damage อะครับ
จี ว่ะค้อนสองว่ะ <chuckles>
ค้อนนะครับค้อนมาแล้วครับ ตัวใหม่อะฮะ